ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก นี่แน่ เกสิ ท่านเป็นคนเชี่ยวชาญการฝึกม้า มีชื่อดัง เราอยากทราบว่า ท่านฝึกม้าของท่านอย่างไรกัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฝึกม้าชนิดที่พอฝึกได้ ด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้าง แล้วแต่ว่าม้านั้นเป็นม้าที่มีนิสัยเช่นไร เกสิ ม้าของท่านไม่รับการฝึกทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีที่รุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า ท่านทำอย่างไรกับม้านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ย่อมฆ่าม้านั้นเสีย เพื่อมิให้เสียชื่อเสียงแก่สกุลแห่งอาจารย์ของข้าพระองค์พระเจ้าข้า ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าเล่าย่อมเป็นสารถี ฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีใครยิ่งไปกว่ามีพระภาคเจ้าทรงฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีอย่างไรพระเจ้าข้า เกสิ เราย่อมฝึกบุรุษที่ควรฝึกด้วยวิธีละมุนละไมบ้าง ด้วยวิธีรุนแรงบ้าง ด้วยวิธีทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันบ้างเหมือนกัน เกสิ ในสามวิธีนั้น วิธีที่ฝึกละมุนละไม คือเราพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้ วจีสุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้ มโนสุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ วิธีฝึกที่รุนแรง คือเราพร่ำบอกเขาว่า กายทุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้ วจีทุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้ มโนทุจริตเป็นอย่างนี้ ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้ วิธีฝึกทั้งละมุนละไมและรุนแรงรวมกันนั้น คือเราพร่ำบอกพร่ำสอนเขาว่า กายสุจริต ผลของกายสุจริตเป็นอย่างนี้ กายทุจริต ผลของกายทุจริตเป็นอย่างนี้ วจีสุจริต ผลของวจีสุจริตเป็นอย่างนี้ วจีทุจริต ผลของวจีทุจริตเป็นอย่างนี้ มโนสุจริต ผลของมโนสุจริตเป็นอย่างนี้ มโนทุจริต ผลของมโนทุจริตเป็นอย่างนี้ เทวดาเป็นอย่างนี้ มนุษย์เป็นอย่างนี้ นรกเป็นอย่างนี้ กำเนิดเดรัจฉานเป็นอย่างนี้ เปรตวิสัยเป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกนั้นไม่รับการฝึกทั้งด้วยวิธีละมุนละไม ทั้งด้วยวิธีที่รุนแรง และทั้งด้วยวิธีที่ละมุนละไมและรุนแรงรวมกันเล่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงทำอย่างไร เกสิ ถ้าบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว เราก็ฆ่าเขาเสีย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาคมิใช่หรือ แล้วพระผู้มีพระภาคก็ยังตรัสว่า เกสิ เราก็ฆ่าเขาเสีย เกสิเอ๋ย ปาณาติบาตย่อมไม่สมควรแก่เราจริง แต่ว่าเมื่อบุรุษที่ควรฝึกไม่ยอมรับการฝึกด้วยวิธีทั้งสามแล้ว ตถาคตก็ไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป ถึงแม้เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันซึ่งเป็นผู้รู้ ก็จะไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปด้วย เกสิ นี่แหละคือวิธีฆ่าอย่างดีในธรรมวินัยของพระอริยเจ้า ได้แก่การที่ตถาคตและเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์รวมกันพากันถือว่าบุรุษนี้เป็นผู้ที่ไม่ควรว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไปดังนี้